คลิปนี้ครับพาไปดูจังหวะสวยๆครับ คุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมนะครับของกองหลังตัวใหม่ลิเวอร์พูลครับ giovannileoni นี่ครับโหม่งสะบัดลูกนี้เข้าไปครับเป็นประตูอย่างสวยงามครับด้วยรูปร่างถึง 195 เซนติเมตรนะครับสูงใหญ่ทีเดียวครับ ในวัยแค่ 18 ปีครับ และดูครับทักษะการใช้เท้าครับมาแต่ลอดขาซะเลยครับยอดเยี่ยมครับ ดึงมาจากปาม่านะครับตอนอยู่ปาม่าก็ใส่เบอร์ 46 ครับ แต่ว่าอยู่ลิเวอร์พูลจะใส่เบอร์ 15 แล้วนี่ครับทีเด็ดเลยครับดวลกับลูกากูครับ ว่า ไม่ธรรมดานะครับลูกากูแต่ว่าดูเลยครับตัดบอลไปง่ายๆครับ มาเอาซะลูกากูดูแย่เลยครับลูกนี้ เบียดสบายๆครับอีกหนึ่งช็อตครับลูกากูที่ว่าแข็งๆครับเสร็จอย่างง่ายดายครับ อีกหนึ่งลูกครับ นี่ครับช่วยบังๆครับแล้วก็ผู้รักษาประตูออกมาตัดเนี่ยครับตันไม่เข้าครับลูกากูดูครับพยายามจะชนครับแต่แข็งแรงดีเหลือเกินครับเจ้าหนูคนนี้ครับอายุแค่ 18 ปี และจังหวะการสไลด์นะครับทำได้อย่างแม่นยำครับ ดูครับนี่เกือบจะหลุดเดียวนะครับแต่ว่าเสียบอย่างแม่นเลยครับลูกนี้ ถือว่าคุณสมบัติครบเครื่องนะครับ อีกหนึ่งลูกครับนี่จะเสียประตูอยู่แล้วครับดู เนี่ยครับยิงมาแต่ว่าถอยกลับไปช่วยได้ทันครับเลโอนี่ การอ่านเกมครับรู้ว่าจังหวะนี้มีโอกาสโดนยิงครับก็ถอยกลับไปแล้วเนี่ยครับดวลกับดูซานวลาโฮวิชครับซึ่งก็ได้ชื่อว่าเป็นหน้าเป้าที่แข็งแกร่งนะครับแต่ว่าดูครับ เบียดนิดเดียวครับปลิวไปเลย โอ้โห แข็งแกร่งจริงๆครับเลโอนี่ ที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้ก็มีฟานไดนะครับเป็นไอดอลซะด้วยครับและนี่ครับประเดิมสนามนัดแรกนะครับก็ทำประตูได้เลยครับเลโอนี่ ดูครับจิ้มเข้าไปครับตอนนั้นอยู่กับซามโดเรียนะครับ ก่อนจะมาอยู่กับปาม่า แล้วก็ไปดูจังหวะบล็อกสวยๆครับที่ก็ต้องบอกว่ามาจากการอ่านเกมแล้วก็ความเร็วนะครับ สปีดในการเข้าหาบอลครับ ดูครับดักได้หมดครับเลโอนี่ กระชากหนีมาก็เจอครับบังไว้ โอ้แล้วดูครับ อ่านเกมดีครับเนี่ยถอยไปดักไว้เลยครับ บล็อกลูกยิงก็ทำได้ครับโอ้เรียกว่าครบเครื่องจริงๆนะครับ คือน่าสนใจครับว่า อายุแค่ 18 ปีครับจะเก่งไปกว่านี้ได้อีกขนาดไหนนะครับ